บ่าวแสนสิลองเสี่ยงหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แปดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด
ให้ทางอ่าสาวเพิ่นนั่น
ไป
ข่อยเอาก่อน
ซุ่มให้บ่
ฮะ
ข่อยเอาก่อน
ซุ่มให้บ่ซุ่มบ่อ่าให้แล้วซุ่มให้อยู่ซุ่มให้บ่าวเบิ่งดู
ชุ่มก่อนใส่ชุ่มก่อน
ซุ่มมั่วบ่
อ่า
เอาเลขเพิ่น
ฮะ
สุ่มเอาเลขเพิ่น
อ่าซุ่มเอาเอาหกก็ได้เอาได้หกตัว
เลขเลขยังไง
เอาเลขเพิ่นเอาเลขห้อยเลขปูเลขปลา
เอาแบบซุ่มมั่วบ่บ่
เลข
ซุ่มซุ่มมั่วก็ได้บ่ว่าเอาชี้เอาตัวมันโลดเนาะ
แม่นๆ
เออสิงโชคนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แสนมีเลขในใจอยู่ได้มื้อนี้ได้
แม่นบ่
มื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝันดีได้เมื่อคืนนี้ฝันดีๆได้บ่ได้เว้าเล่นได้
กันนะ กันนะ
ฝันจนจนแจ้งเอาซื่อๆดีเท่าอันบ่อันอ่าไปหาปากกามาจดเมี้ยนพี่น้องเอ้ยเนาะฝันว่านี่เด้ตัวนี้เมื่อคืนนี้
ไหวครับไหว
อืมเอาเลขนี้
อ่าๆซุ่มเลขหกตัว
ชุมปองสิพันโลดครับเป็นชุม
เอ อข่อยเห็นอยู่มันลอยเมื่อเช้านี้
ห่าน
เออ
ว่าดอกเลยกันก็สิบ่ได้ชื่อน้ำหมูบ่ข่อยกับบัดนี้งูเขียว
อืม แล้วก็ตัวที่สองก็คือ
แม่นบ่
เอาบ้องเขาเลยเลขกู
ปองเท่าใดน้
เอาสุ่มเอา
ปอง
อ
สุ่ม
หาพันแล้ว
ปองห้าพันเนาะอ่ามันหลายปองอยู่บ่หลายปองบ่
ความคิดข่อยแล้วเอา
สิบป่อง
สิบปองบ่
ดิ
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย
ก็คือบอกคือบอกเท้าแล้วเนาะว่าแสนนี่
นี่เบิดเท่านี้แน่นี่
โอ้ยกำลังข้อยก็ได้แต่ห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะหลายกว่านี้เราก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เจ็ดพัน สี่เจ็ดพันเนาะอืม
อ่าแล้วก็มีตัวที่เพิ่มเติมอีกก็คือ
แปดสิบ
ตัวปลาใช้ตัวปลาเด้
เด้
เด็กป่าบ่
นี่ปลาใหญ่เอา
อืมปลาใหญ่นี่มันมีปลาน้อยปลาใหญ่อีกบ่นี่
เออ
มี
แม่น
อืมปลาน้อย
ปลาน้อย ปลาน้อยคือปลาทูน่านี่ปลาน้อยปลาทูน่า
ปลาปลาน้อยหลายปองเนาะ
เอ่อตัวตัวนี้เท่าใดเด้อนี่
สี่สิบเจ็ดตัวนี้น่ะมันได้แต่ปองสี่ปองสามเด้เขาเฮอแต่ปองสี่ปองสาม
อ๋อสี่สิบเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ของข่อยก็จะว่าไปชีพไปจักเนาะที่เนาะจังน้อยๆเนาะ
อ่าสี่สิบเจ็ดพันแล้วก็เอาตัวนี้เอาเอาปลาใหญ่ก็ได้
แม่น
เลขเลขหกโตบ่
เฮ้ยปลาปลาใหญ่มันเคยออกเรื่อยเลยเนาะ
แม่น
เฮ้ยบางทีมันออกอีกก็ได้
เออเอาปลาน้อยดีกว่า
เอ้า
จะชื่อได้ทาง
เอาปลาน้อยเอาปลาน้อย
เด็กกำลังจับล้ออยู่นี่
อ่า
แต่โคอยู่
เอาปลาน้อย
เอาปองเขาเลย
อ่าส่ำกันก็ได้ตวดออกมาป๊า
อืมยาวไปทางว่าว
ดโธ่
พอดี
บัดเนาะ
อันนี้น่ะคือลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเท่าใดก็
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่โอ
เก้า เก้าสิบสี่พัน้
เก้าสิบสี่พัน
เฮ้ยเฮาเฮาว่าถูกบ่เนาะเก้าสิบสี่พัน
อืม
เจ้าจะให้เราเก้าสิบห้าเลยก็ให้
ห้าสิบเลยก็ได้
ให้แสนหนึ่งเลยบ่แสน
เอ้าข่อยว่ารุดให้นั่นยังนี่อยู่เนาะ
อ๋อให้แสนหนึ่งเลยเก้าสิบสี่พันบ่ต้องทอน
เออกำไรกำไรเพื่อว่าเป็นเป็นทุนนะ
เอ้า บ่ยังไดบัดนี้คือปิด
เบ็ดเบิด
โอ้ยแบตข่อยเบิดบาดนี้เนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยแบตเบิด
อืมเอาเดี๋ยวเขาเปิดให้
ของของของอ้าย
อ่า บ่ตายังบ่ทันเอาบ่มา
อืม
บ่ power bank เด้
อัน
หึซุ่มเป่งบ่
power bank
ซุ่มท้ายสอง
เอามาอยู่ ขออนุญาตถามเจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ
เดี๋ยวจะพ่อ เออเดี๋ยวพ่อที่เดี๋ยวพ่อที่
ชื่อ ชื่อกี้
ชื่อกี้อ๋อโดยโดยโดย
กี้ เฮ้ยถ้าว่าถึงเลขเอามาเอาอยู่ใช้ถึงเลข
เจ็ดสี่หกเจ็ดสอง
แป๊บหนึ่งเด้อ
ถามมึงเอาไว้ก่อนเลย
ถามโอ้ถ้าโอ้เธอถึงเลขนำหาเราบ่เห็นจังไดเนาะ
หกเจ็ดสอง
อ๋อเดี๋ยวนี้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
สองปองหก
เออห้าพัน
น้องกี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมา
เลขห้าตัวด้วยเนาะ
ทางนี้ก็อ่าถ้าว่าท่านใดที่ว่าผ่านมาทางบ้านตาแลวเนาะ
แล้วก็ อ่า
ทางน้องเพิ่นก็สิ
แล้วก็สี่แปดเจ็ด
อ่าแวะมาขายเลขอยู่ริมถนนหนทางนี่แหละ
สองแปดสาม
สอง แปดสองปองเขาเลย
ห้าพัน อืมแล้วก็
เพราะว่าบ้านเฮาก็เลขเลขออกนี่
เจ็ดสองแปดสามเลขสี่ตัว
ทุกมื้อวัน
สอง
จันทร์
วันจันทร์
จันทร์พุธ
ฟองห้าพันเนาะ
วัน
โดยสองห้า
ศุกร์เนาะ
จักจักงวดละอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็
สาม
สามงวดต่ออาทิตย์
สามงวดต่ออาทิตย์
อ่า
แล้วก็ เจ็ดหกเจ็ดสี่
แต่ว่าก็ เท่า ฝันดีๆอีหลีหลอพู้นแหละจั่งซื้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้าพัน
อืม
แต่เก่าก็บ่ได้ค่อยแบบว่าอันนั้นปานใดดอกเนาะ
เจ็ดสี่ หก เจ็ด
อ่าแต่ว่าช่วงนี้มันเห็น
ฟองห้าพัน
อ่าทางสาวตุ๊กตาบ่ชื่อเพิ่นน่ะเนาะเอื้อยตุ๊กตาเด้เนาะเพิ่นซื้อ
โอเค
มันถึงเลขสิบหกตื่นบ่
ถูกแล้ว สิบหกตื้อได้
เห็นละ
อันนี้เราใช้ตื้อใช่บ่นี่
ค่อย บ่ค่อยเอ็นไปว่า
เออ
มึงก็ซื้อเลขเลย
ชื่อเลขยังไหม
ฮะที่สี่
ซี่แล้วว่ะซี่ซี่
เออสี่ละ
เออ
บ่นี่ได้ซี่ซี่นะนี่ผู้น้อยนี่
อาๆ
เฮ็ด
มึงนะ
โอ
ไอ้บ่เชื่อเจ้าแล้วเจ้าซี่ไปทางใหม่แล้วบัดนี้เมื่อกี้เจ้าเรียกกบ
้
บ่มันจับขันข้ามาวังกีนี้
บ่ ห่าน
แม่ซื้อกบกับขันกบกับมันกับเบอร์ค่อยแน่มันบอกค่อย
อ้า
เนาะ
วังกีนี้
วบาดนี้
ชุมเรียกกบ
เออ
พวกหาพัน
แล้วก็มันไปนำค่อยอีกว่าเข้ามาซื้อ
เฮ้ย
ว้ามีอยู่เด้เงินคนเสียเงินมื้อนี้เนาะ
เนาะเอาแล้ว
ค่อยเล่นน่ะ
เลยจกอีกแล้วนี่จกอีกแล้ว
บาท
ก็ไปซื้อ
ของแนวอันผู้เว้ากันเนาะไปวิทย์ก่อนจังเว้า
เออ
แล้วบ่ได้ไปเทื่อแล้วมื้อนี้เนาะ
เอาเอาต่ออีกจ้ะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเดินทาง กลับบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังสิเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่า นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาก็สิบแปดโมงยี่สิบสองนาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พอดีมื้อนี้ก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เนาะ
คุณฟอง
อึ๊บ อ่าโต มื้อนี้
เออ
แต่ว่าสิมีผู้โชคใหญ่บ่จักมื้อนี้เนาะ
เอาป้องกันเลย
สบายดี
เฮ็ดหยังน่ะ
เอ้าสบายดีว่าซั่น
ฝันดีบ่คืนนี้
สบายดี ก็แจ้ง
<laughs> สอดแจ้งบ่
เมื่อคืนนี่
เออ
เมื่อคืนนี่ผ่านมาไปตึกกบเมื่อคืนนี่
ตึกกบ
ฮะ
เมื่อคืนนี่ผ่านมาไปตึกกบ
เลข เลขสองตัว
<laughs>
อะไรสอง
เออขออนุญาตเด้อสาวเด้อ ถ่ายคลิปแหน่ <laughs> เออพี่
เอาป้องกันเลย
หา
น้องเอ้ย เอ่อตัวพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามื้อนี้ทางเฮากับพากันกำลังสิเดินทางกลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยกำลังสิเดินทางกลับบ้านได้
เอ อ
มื้อนี้มา
เออนี่นี่นี่เนาะ
เสี่ยงดวงเบิ่งก่อนมื้อนี้ แล้วก็อวตารได้เอาเรื่อยได้
อันนี้ หมู่บ้านนี่เนาะ
อืม
บ่ตา มามานอนแล้วฝัน
อืม
ฝันว่าบ่เวียดนะตึกกบและเอากบเออเอากบใส่เผาแห
อืมตุกกบบ่ อื ม
เอากบใส่เผา
อืมๆๆ
บ่
แห
บ่ได้
เอากบใส่เผาแหกิ้วกิ้วรถตึกลงไปรถ แห้งได้หลายว่ะ
เออ
บอกผมฝันให้ฟังได้
เออ
กบ
แล้วก็ลิ้น
เออ
แบบนี้
เอาไปว่าหยอกอันนี้อันนี้คือฝัน
เอออันนี้ความฝันเนาะ
ความฝัน
ของอันนี้คุณผ่านบ่
เออ
อืม
เลขหยังเด้สิออกมื้อนี้เนาะ
เด้อ เด้อหมู่ครูเด้อคันอยากได้เงินเด้อนี่
ทาง อ่าแม่ค้าเพิ่น
ฝันดีอยู่บ่ติ
ฝันดีอยู่บ่มื้อนี้
เราขายเลขหลายจนติดหัวไง
<laughs> อ่าบ่สบายบ่
เป็นไข้เหรอเราว่าเป็นไข้
เป็นไข้ เอ่อ
เดี๋ยว
ผู้ไทยบ่ผ
เป็นู้ผู้ไทยบ่
ไทยบ่
แม่น
อ๋อ
เอ่อ
เออเราน่ะคิดว่าอยู่มีทั้ง
อันอันนี้ผู้ไทยผู้ไทยเมือง
ผู้ไทยยังอันนี้นะ
ผู้ไทยกลาง
ผู้ไทยกลาง
เพิ่นมาเออแม่นแล้วอันบ้านเอื้อยนั่นเด้
เอ่
อันชุมเฮาเข้าไปเอื้อยน้อยน่ะ
อเอื้อยน้อย
เออแล้วเว้าผู้ไทยเด้น่ะ
ผู้ไทยกลาง
บ่าวบางรู้จักบ่าวบางบ่เลาอยู่ทางเดียวกันบ่
บ้างบ่บ้าง
บ่าวบางบาง
บาง
ขอบใจ
เราอยู่ทางทางบ้านหรือว่า
อ๋อเลาก็
ก็
ยูยูทูบเบอร์คือกัน
แม่น
อ่าอ่
ผู้ไทยคือกัน
อืมผู้ไทยกัน
าๆๆ เออเนาะข้อยกำลังรู้เดะข้อยกำลังรู้ว่าอ่าเขตว่านี่
ไปเรื่อยเลย
เกมข่อยได้
น่ะ อ่าแบบผู้ไทยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเอา เจ็ดเนาะ
อ่า
สองตัวบ่
แม่นเบิดสามเลย
อืม
เอาป้องเท่าไหร่
เอาหลายเด้อปันหมู่ปันคู่แน่
ซุ่มซุ่มซุ่มด้วยหยัง
บ่ได้เอาเลขสองตัวเนี้ย
เอาป้องเท่าไหร่
สองห้าพัน
ปองเถอเด้ออ่ะปองเถอเด้อว่าบ่าวเราลองลองเว้าผู้ไทยเบิ่งปะได้บ่
เอาปองเถลอ
ผู้ไทยก็มันหลายผู้ไทยเด้
เหลือ
แล้วก็เลขเลขลิ้น
เด้อ
ลิ้นบ่เฮ้ยนี่แม่นบ่เออลิ้นนะ
เหลอ
โอ้ว่าจะดีเฮ็ดแล้วรุ่นนี้
ให้แม่น ลิ้น
เออ
แล้วก็อัน
บ่ได้ก็ซื้อเลขอยู่บ้านเรานี่
ตัวเห็นตัวเห็นก็เป็นตะแพงก็เนาะเนาะ
<laughs> ซื้อ
มึงไงกันข้างอะครบเนาะ
สามตัวได้บ่เนี่ย หกหนึ่งเจ็ด
อืม
เบิ่งเมียพี่ก็เป็นแต่เพียงคนที่
อืม
เอาสิถามแต่ละคนนี่ได้
กู
แล้วก็ห้าพันกันแล้วก็
เลขหยังมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้บ่
ฝันดีบ่
หกสามเจ็ด
เป็นจั่งใดจุด
สิจกให้เบิ่งโลดจ้อยสิว่าสิตัว
ห้าพันที่
จุดประสงค์ที่อยากซื้อเลขนี่เป็นจั่งใด
นี่แล้วนี่
ฮะ
นี่แล้วความฝันนี่
ไปเลย
บ่แม่นบ่แม่นว่าเห็นนั้นกำลังเป็นกระแสคือนี่น่ะมีกำลังใจอยากซื้อลองเบิ่งบ่
เออ
บ่ชวนอยู่
<laughs> ฮะ
บ่ชวนอยู่
มันต้องวัดเบิ่งล่ะวะ
คือ
<laughs>
คือข่อยเว้าแล้ว ข่อยน่ะ
มันไม่ค่าที่
เสี่ยงดวง
เสี่ยงหลวง
ฝันดี
เออพอได้ลุ้นเนาะ
บ่ได้แม่นว่าเล่นการพนัน
แม่นเพราะว่า
ชื่อเรื่องหยังเจ้ามื้อนี้
มันก็โตละพันกีบอันเลข
บ่
อา
หกโตนะเราซื้อพันกีบได้สี่ร้อยล้าน
ชื่อเลย ขายชื่อขายที่โตเนาะ
เออ
เราก็บ่ต้องลิ้นหลายพี่น้องเนาะอ่าสิบ
เออ
สิบ สามพันก็ว่ากันไป
แต่ว่าเราก็บ่ต้องเราก็บ่ต้องดิ้นหลายเนาะ
นี่เด้อ
อืม
อา
เพิ่นบอกว่าตารักได้ตาใบเสียแต่ข่อยน่ะตาใบเว้ย
เอ
เ
บ่เห็นหยังเลย
อ
ออสามศูนย์ศูนย์นี่
อาๆ
ว่าเจ้าเห็นสามสูตร
เอาน่ะเนาะสามศูนย์ศูนย์
ข่อยข่อยเห็นน่ะ
บ่แสนสิลองเสี่ยงหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แปดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปด
ให้ทาง อ่าสาวเพิ่นนั่น
ข่อย
ข่อยเอาก่อน
ซุ่มให้บ่
ฮะ
ข่อยเอาก่อน
สุ่มให้บ่สุ่มบ่อ่าให้เลาสุ่มให้ดูสุ่มให้บ่าวเบิ่งดู
เออชุ่มก่อนจะชุ่มก่อนก่อน
ซุ่มมั่วบ่
อา
เอาเลยเพิ่น
ฮะ
สุ่มเอาเลยเพิ่น
อา สุ่มเอาเอาหกก็ได้เอาได้หกตัว
เลขเลขหยังล่ะ
เอาเลยเพิ่น เอาเล็กห้อยเล็กปูเล็กปลา
เอาแบบซุ่มมั่วบ่บ่
สุ่มสุ่มมั่วก็ได้บ่ว่าเอาชี้เอาตัวมันโลดเนาะ
แม่น
เออสิงโชคนะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แสนมีเลขในใจอยู่ได้มื้อนี้ได้
แม่นบ่
มื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝันดีได้เมื่อคืนนี้ฝันดีๆได้บ่ได้เว้าเล่นได้
กันนะ กันนะ
อืม
ฝันจนจนแจ้งเอาซื่อๆดีเท่าอันบ่อันอ่าไปหาปากกามาจดเมียนพี่น้องเอ้ยเนาะฝันว่านี่เด้ตัวนี้เมื่อคืนนี้
ไหวครับไหว
อืมอะไรกู
อ่าๆ
เอา
สุ่มเลขหกโตว
ชุมปองสิพันโลฉันชุม
เออข่อยเห็นอยู่มันลอยเมื่อเช้านี้
หาน
เออ
ว่าดอกเฮ้ยกันก็สิบ่ได้ชื่อน้ำหมู่บ่ข่อยกับบัดนี้งูเขียว
อืม แล้วก็ตัวที่สองก็คือ
แม่นบ่
เอาบ้องเขาเลยเลยกู
ปองเท่าใดน้
เอาสุ่มเอา
ปอง
อ
สุ่ม
ห้าพันแล้ว
ปองห้าพันเนาะอ่ามันหลายปองอยู่บ่หลายปองบ่
ความคิดข่อยแล้ว
สิบป่อง
สิบปองบ่
เอาดิ
อืม
อ๋อโดยโดยโดย
ก็คือบอกใส่กระต้าไว้เนาะว่าแสนนี่
เฮ้ยเบิดเท่านี้แหละนี่
โอ้ยกำลังข้อยก็ได้แต่ห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะได้กว่านี้เราก็ยอมเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เจ็ดพัน สี่เจ็ดพันเนาะเออ
อ่าแล้วก็มีตัวที่เพิ่มเติมอีกก็คือ
แปดสิบ
ตัวปลาใช้ตัวปลาเด้
เด้
เด็กป่าบ่
นี่ปลาใหญ่เอา
อืม
อืมปลาใหญ่นี่มันมีปลาน้อยปลาใหญ่อีกบ่นี่
เออมี
แม่น
อืมปลาน้อย
ปลาน้อย ปลาน้อยคือปลาทูน่านี่ปลาน้อยปลาทูน่า
ปลาปลาน้อยหลายปองเนาะ
เอ่อตัวตัวนี้เท่าใดเด้อนี่
สี่สิบเจ็ดตัวนี้น่ะมันได้แต่ปองสี่ปองสามเด้เขาเฮอแต่ปองสี่ปองสาม
อ๋อสี่สิบเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ของข่อยก็จะว่าเบอร์สี่ไปจักเนาะทีเนาะมันจังน้อยๆเนาะ
อ่าสี่สิบเจ็ดพันแล้วก็เอาตัวนี้เอาเอาปลาใหญ่ก็ได้
แม่น
เลขเลขหกโตบ่
เฮ้ยปลาปลาใหญ่มันเคยออกเรื่อยเลยเนาะ
แม่น
เฮ้ยบางทีมันออกอีกก็ได้
เออเอาปลาน้อยดีกว่า
เอ้า
ได้ชื่อได้ทาง
เอาปลาน้อยเอาปลาน้อย
เด็กกำลังจับล้ออยู่นี่
อ่า
แต่โคอยู่
เอาปลาน้อย
เอาปองเขาเลย
อ่าส่ำกันก็ได้ตวดออกมาป๊า
อืมยาวไปทางว่าว
ดโธ่
พอดี
บัดเนาะ
อันนี้น่ะคือลองเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเรานี่อ่าก็ก็เคยซื้ออยู่แต่ว่าก็เคยซื้อแบบว่าเล็กๆน้อยๆซี้หั้นนะเนาะแต่ละงวดอะนะ
อืม
เสียงดวง
พอดี
บางงวดก็
เสียงดวง
เก้าสิบสี่พัน
บ่ได้ซื้อ เท่าใดก็
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่โอ
เก้า เก้าสิบสี่พัน้
เก้าสิบสี่พัน
เฮ้ยเฮาเฮาบ่ถูกบ่เนาะเก้าสิบสี่พัน
อืม
เจ้าจะให้เราเก้าสิบห้าเลยก็ให้
ห้าสิบเลยก็ได้
แสนหนึ่งเลยบ่แสน
เอ้าข่อยว่ารุดให้นั่นยังนี่อยู่เนาะ
อ๋อให้แสนหนึ่งเลยเก้าสิบสี่พันบ่ต้องทอน <laughs>
เออกำไรกำไรเพื่อว่าเป็นเป็นทุนนะ
เอ้า ไปยังไดบัดนี้คือปิด
เบ็ดเบิด
โอ้ยแบตข่อยเบิดบาดนี้เนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยแบต
อืม
เอาเดี๋ยวเขาเปิดให้
เบิด
ของของของอ้าย
อ่า บ่ตายังบ่ทันเอาบ่มา
อืม
บ power bank เด้
อันซุ่ม
หึ
power bank
เป่งบ่
ซุ่มท้ายสองแปดสาม
เอามาอยู่
หึ
ซุ่มท้ายสองแปดสาม
คือมั่วบ่
โดดโดด
สอง
มั่วสุมสุมมั่ว
สองแปดสาม
อ่า
กดเอาเลยบ่ได้บ่แบบนี้
อันนี้เพิ่นบ้านเอ้ยบ้านตะแลวได้เนาะ
บ่
แปดสาม
นี่อันนี้แม่นบ้านตะเลียวบ่แม่นบ่
แม่นบ่
ฮะ
เรากำลัง
แม่นบ่น้อง
ฮะ
บ้านตะเลียวบ่
แม่นแต่แล้วแต่แล้วใหญ่แต่แล้ว
ตะเลียวใหญ่
แม่น
อื
อ๋อ
ม
เอาบ้องเขาเลยเลขสาม
ปองปองละพันอันซุ่มท้ายสองแปดสามได้เนาะ
มันมันได้แต่อัน มันได้แต่เลขสร้างแบบนี้นะ
อื
เออ
ม
เป็นน้ำสัตว์เลย
เออเออ
อืม
เอาจะได้ก็ได้ปองละพัน
อ่าสุ่มแล้วครับ อันขออนุญาตถามเจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ
เดี๋ยวจะพ่อ เออเดี๋ยวพ่อจีเดี๋ยวพ่อจี
ชื่อ ชื่อกี้
ชื่อกี้อ๋อโดยโดยโดย
กี้ เฮ้ยถ้าว่าถึงเลขเอามาเอาอยู่ใช้ถึงเลข
เจ็ดสี่หกเจ็ดสอง
แป๊บหนึ่งเด้อ
ถามมึงเอาไว้ก่อนเลย
ถามโอ้ถ้าโอ้เธอถึงเลขนำหาเราบ่เห็นจังไดเนาะ
หกเจ็ดสอง
อ๋อเดี๋ยวนี้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
สองฟอง
เออห้าพัน
น้องกี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมา
เลขห้าตัวด้วยเนาะ
ทางนี้ก็อ่าถ้าว่าท่านใดที่ว่าผ่านมาทางบ้านตะแลวเนาะ
โดย แล้วก็ อ่า
ทางน้องเพิ่นก็สิ
แล้วก็สี่แปดเจ็ด
อ่าแวะมาขายเลขอยู่ริมถนนหนทางนี่แหละ
สองแปดสาม
สอง แปดสองฟองอะไร
ห้าพันอ่าแล้วก็
เพราะว่าบ้านเราก็เลขเลขออกนี่
เจ็ดสองแปดสามเลขสี่ตัว
ทุกมื้อวัน
สอง
จันทร์
วันจันทร์
จันทร์พุธ
ฟองห้าพันเนาะ
วัน
โดยสองห้า
ศุกร์เนาะ
จักจักงวดละอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็
สาม
สามงวดต่ออาทิตย์
สามงวดต่ออาทิตย์
อ่า
แล้วก็เจ็ดหกเจ็ดสี่
แต่ว่าก็ เท่าฝันดีๆอีหลีหลอพู้นแหละจั่งซื้อนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เก่าก็บ่ได้ค่อยแบบว่าอันนั้นปานใดดอกเนาะ
ห้าพัน เจ็ดสี่ หก
สี่
เจ็ด
อ่าแต่ว่าช่วงนี้มันเห็น
ฟองห้าพัน่
อาทางสาวตุ๊กตาบ่ชื่อเพิ่นน่ะเนาะเอื้อยตุ๊กตาเด้เนาะเพิ่นซื้อ
โอเค
อันถึงเลขสิบหกตื่นบ่
ถูกแล้ว สิบหกตื้อได้
แม่นละ
อันนี้เราใช้ตื้อใช่บ่นี่
ค่อยเด้อค่อยเอ็นไปวัดมหาโชควันนี่ได้ยินอยู่แล้วชื่อเจ้ตุ๊กตา
มีสามสิบ
บ่
มาถวาย
เอ
อันนี้
อ
ไม่ออกตุ๊กตาแต่ว่าบ่แม่นเจ้
เลขเลข
เบิ่งเบิ่ง
ตุ๊กตา
จดอยู่นี่
ถ้าว่าแสนถูก
ได้ได้จังสิบเนาะเปอร์เซ็นต์เนาะ
เด็กจดเลย
แต่จดไม่มีไม่ได้ขาย
เออเจ้าบ่ได้ขาย
อ๋อมีแต่มีแต่อ่าเลขกดแบบนี้อย่างเดียวเลยเนาะโอ้โอ้คำว่าเปอร์เซ็นต์ถูกปองหนึ่งห้าพันนี่ห่วย
เจ้าเจ้าเสียข่อยจะพันนะเจ้าเสียข่อยจะพันนะ
ได้จักตื้อนี่ห้าพันนี่
สามสิบเนาะ
แม่
ข้อยจะให้ผู้ละสิบล้านไป
ปั๊บหมักชิป
ให้ทางน้องเพิ่นนำพร้อม
ไป
ให้น้องเพิ่นนี่จักเท่าไหร่เด้ห้าสิบไป
เอาขึ้นให้หลายเด้
ลาดให้ไร
ห้าสิบล้านไป
ไปน้ำกันมาให้น้อย
บ่ลำเอียงเจ้าลำเอียงบ่ได้เลยนี่
บ่เพิ่นเป็นคนกดให้เด้โชคนำเพิ่นเด้
ขาเฮงบ่ ขาเฮงบ่
แม่นล่ะว่าถูกต้องแล้วว่าข้อยเว้าน่ะ
ถูกต้อง
น้องเราเป็นหุ้งเลยเฮ็ดอหย่าง
<laughs> เออเอาไอ้ดีให้ดีแล้วก็ถูกไปเนาะเฮามาซื้อเลขนำเพิ่นน่ะโชคมานั่นบ่แหละ
สาธุแม่ได้
เบิ่ง
เฮาก็ต้องให้
สิบล้านก็เอาแล้วคน
เบิ่งเบิ่งเอามาหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ
เพิ่นออกนี่
บ่ได้เว้าเล่นไดให้ว่าข้อยถูกปองห้าพันนี่ข้อยสิให้เอามาให้เลาอีหลีห้าสิบล้าน
เฮ้ยเฮ้ยฝนสิตกไปจักนี่เนาะ
ข้อยคลิปข้อยก็ถ่ายไว้อยู่นี่น่ะสิย้านไปซัง
หลักฐานค่อย
ข้อยมันสิคนเว้าเล่นเนาะ
บ่ ค่อยย้านมันเลขออกลงคลิปปัง
เบิ่งข่อยสิถ่ายไว้ก่อนน้อง
บ่ บ่
สิลง
ข่อยถ่าย
มีดอก
ก่อนเลยดิ
ฮะ
ลงก่อนเลยดิเนาะ
เออลงก่อนบ่แฮงเด้บ่ลบแน่นอน
ลบแล้วลงก่อน บ่ลบเนี่ย
เอาเว้ยถือก่อนเถาะเว้ยเว้าไปหลายซั่นแหละ
เสียงค่อยเขาแล้วมัน
อืม
อีหล่าเลขยังสิออก
อันนี้บ่
พันดีอยู่ป่ะ
ว่าเบิ่งว่าเบิ่ง
<laughs>
จะมายังนะอย่างนี้ล่ะมักได้ยังเจ้ามักกบ
นี่หั่นคืออ้ายเลยหั่น
เออป้ายรถบ่แสนเลยล่ะ
เอาไปเอามากกว่าจะชื่อได้ก้มไล่ได้นี่
เออ
เออ
ป้ายรถป้ายรถข่อยยังเลือ
ชื่อได้ไปยังไม่ชื่อ
น้องเราชื่อนะ
ออกเรื่อยอยู่หกสี่อ่ะ
เลขกบบัด
น้องกี้บ่
เราบัดบ่ได้จด
เมื่อกี้
แม่
น้องกี้
บัดนี้
อ่าเมื่อกี้
อ่าใช้เฮือนเจ้าทางใดคำถึงเลขอ้ายสิมาเอาอยู่ใช่นี่
ยี่แค่นี้ก็ได้
อ๋อ
นี่บ่
แม่
อ๋อๆ
เอ้าชุมเลขกบให้อ้ายซั่น
เออ
ๆสุ่มเลยครบเลยบ่ยอมดูนี่
เอาแล้วว่านี่
โอ้อยู่ห้องอุ้มใจตัวนี้นะอันหมู่สิพาเอาชื่ออีกนะ
<laughs> เนาะ
อืมเนาะ
เจ้าผ่านไว้ด่าได้ไหน
เออ
ฮะ
พัน
เอาตัวหัวนะ
เอาเอาเบิด
อ่า
นี่เจ้าไล่ให้อ้ายเลย
แต่ว่าเอาเอาชาวพันนี้
เออเอาเช้าเอาเช้านี่
อ่าสามชาวพันนี้
เอาปองเช้าหยังก็ว่าไปบ่จักไอ้ความลิ้นกันพี่น้องเนาะ
อืม
บ่เคยซื้อเลข
อืมคือสิเด้
เออ
สาวพันเด้อพี่น้องเนาะ
ไอ้จี้ที่ไหนนะกบ
บ่แซนกะ
เอ้า
เอาอย่าเฮ็ด
ซื้อเลขกบ
อ่า
เอาเลย บ่
เอื้อย
จักข่อยว่าสิเว้าหยัง
ใช่ดิ
เอื้อยจะบ่นี่
ข่อย
ฮะ
ข่อยลืมคำเว้าเลย
ลา
งาน
อืม
ข่อยลืมคำเว้าตัวเองแต่ว่าสิเว้าหยังก็กิน
เอื้อยเป็นผู้ขายเลขนะน้องนะหาเว้าเลขนั่นเลขนี่เด้อยามพลมาเด้อเออ
<laughs>
พอดีอยู่บ่
วิธีเออวิธีขายขายเลข
มันต้อง ต้องขายช่วยกันเนาะ
เออโอ้ยเฮามักเลขนั่นเลขนี่
เออ
เพื่อบอกชื่อรถเพื่อนให้ก็มีเนาะ
เลขกบบ่ล่ะแม่นบ่
เออ
ตัวไหนเอาตัวไหนเอา
เออ
ตัวไหนใช้ใช้กบใช้เอา
เออตัวไหนเอา
ลืมคำเว้าได้ข่อยลืมคำเว้าดิจักข่อยสิเว้าหยังกินนี่จักข่อยสิถามน้องเพิ่นหยังมีแต่
เออ
มานี่มานี่อ่า
สิเมื่อก่อนแหล้วบัดนี้จักหน่อยไว้พอไว้
ทักแม่บ่
พอไว้วันหน้าวันในหูเมื่อก็จังมาเว้านำเพิ่นน่ะนะ <laughs> เออว่าสิฝากช่อง YouTube เพิ่นโอ้
เออ
ย
วันพุธพู้นแล้ว
เออๆสิฝากสิฝากช่อง
อ่าให้เพิ่นน้องเพิ่น
เออๆ
เพิ่นเบิ่งในคลิปเนาะ
อ่าอันนี้อ่าบ่าวแสนบ้านเฮา อันนั้นบ่าวต้าบ้านเฮาบ่าวเวียดบ้านเฮาบ่าวสดี Channel
ส่ง YouTube
อ่าฝากชื่อช่อง YouTube มานะ
เนาะ
คนมึงดูหาเห็นอยู่บ่หา
อย่าว่าอยากเข้าไปติดตามเบิ่งเนาะ
อันนี้ว่าแล้วก็กดได้นั่น
เออจักหน่อยสิว่าจักคนมาแต่ไสว่ามาถ่ายคลิปนั่นนี่ <laughs> ว่าไปเรื่อยๆว่ะ
อ้ายนั่นนะที่บอก
เนาะเออ มันมีช่อง YouTube พี่น้องเนาะก็ได้บอกให้น้องๆเพิ่นเข้าไปติดตามเบิ่งเนาะ เออ
รันได้ถือเลขโซเลกันได้ชื่อเนาะเฮ้ย
บ่าวแสนบ้านเฮาบ่าวต้าบ้านเฮาบ่าวเวียดบ้านเฮา
ตัวลาวบ่
อ่า
ภาษาไทย
ภาษาไทย
น้องน้องเรียนอยู่ม.ใดแล้วนี่
หมอสี่
โอ
มสี่ได้จบแล้ว
้มสี่
ใกล้จบนะ
อ่าๆครึ่งทางไงเนาะไกลครึ่งไงเนาะ
ไกลครึ่งเนี่ย
เอาเอาบ่บ่บ่พ่อให้น้องเราเว้าชิมเจ้าว่าน้องเราอายุจักปี
<laughs> อ้าวเราบอกแล้วบ่แม่นเมื่อกี้นี่
เห็นด้วย ยัง
บ่เราบอก
ยังบ่
ยังอยู่
เลยชื่อ
ข้อยคิดว่าประมาณสิบ สิบสี่ปี
เอาตามความคิดเลยเอา
เอา
สิบหกป่ะ
สิบสี่
สิบหก
อ่าข่อยสิบหก
เห็นด้วยปะ
ถูกต้องข่อย
เอาเวียดดิ
สิบห้า
สิบห้า
อ่า
เอาเวียดวาตา
สิบสี่ค่อย
อ่า
เอาน้องเฉลยน้อง
สิบสี่
ไอ้
เออ
บ่ได้คอยถึงเลขบ่ได้นี่
เออดิ
แต่ว่าผู้ใดเทื่อถึงผู้ใดเทื่อถึงอีกเนาะ
เออ
เบื่อเพื่อถือกันเป็นเพื่อนใจคาเด้
เอาเออ
จ่ายเลยดิ
จ่ายเพิ่นเด้เนาะ
ไปไปเฮาเว้าหลายเลยจะว่า
ไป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 
เอาหน่อยเอา
หลายคู่หลายคนเพิ่นอยากมาซื้อเนาะ
เด้แม่เพิ่นจับไพ่โต้มาแล้วนั่นน่ะมาเบิ่งก่อนว่าแม่เพิ่นสิซื้อเลขหยัง
นี่ว่าทางแม่ เออ
มึงก็ซื้อเลขเลย
ซื้อเลขหยังแม่
เอานี่ได้ซี่ซี่นะนี่ผู้น้อยนี่
อ่าๆ
เฮ็ด
มีนะ
โอ
ไอ้บ่เชื่อเจ้าแล้วเจ้าซี่ไปทางไม้แล้วบัดนี้
้
เมื่อกี้เจ้าเรียกกบ
บ่มันจับขันขาบมาวังกีนี่แม่ซื้อกบกับขันกบกับมันกับเบอร์ค่อยแน่มันบอกค่อย
บ่ ผ่าน อ้า
เนาะ
วังกีนี้
วบาดนี้
ชุมเลขกบเออพวกงาพัน
แล้วก็มันไปนำค่อยอีกว่าเข้ามาซื้อ
เฮ้ย
ว้ามีอยู่เด้เงินคนที่เสียเงินมื้อนี้เนาะ
เนาะเอาแล้ว
ข่อยเด้น่ะ
เลยจกอีกแล้วนี่จกอีกแล้ว
บาทนี้
ก็ไปซื้อ
ของแนวอันผู้เว้ากันเนาะไปวิทย์ก่อนจังเว้า
เออ
บ่ได้ไปเกลือแล้วเนาะ
เออ เอาเอาต่ออีกจ้ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชื่อเอ็มร้อยก่อน
เจ้าเจ้าชื่อหยังก็
เออ
มื้อหน้าสิมาถามหาเด้สมันแม่น
บอกมันได้ไหม
อืมโอเคนั่นแหละเถอะ
อ่ะเถอะ
สี่สิบเจ็ดพัน
โอเค ข่อยมั่นใจนำเจ้าได้เจ้าชี้ข้างแน่นี่
อืม
<laughs>
เอาเอาเอาเลขสองตัว
เออเราชี้สองอันได้เด้
เออนี่เนาะ
เออ
กระเบือกับตัวนั้นเนาะ
เออแมงกระเบื้อกับกบ
เฮาก็สิเฮาก็สิซุ่มเฮือนเด้อซุ่มวัดกระเทเนาะ
ว่ามันคือว่าเขายังหนึ่งบ่เขาเรียกหนึ่งบ่
เนาะเว้าบ่ได้เด้เฮ้ย
อืม
เออ
พอแล้วบ่แสนพี่น้องเอ้ย
เนาะ เออเอา
พอได้รุ่นพี่
มันมา
นี่เด้อบ่เวียดบ่ชื่อหลายเด้อพี่น้องเด้อเท่านี้เด้อ
น้องเอ้ยเนาะหอมปากหอมคอ ก็ เฮาก็พอดีรวมเบิดก็พอดีเท่าใดก็เก้าสิบสี่พันเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอบัตรเดบัตรหลวง
เอาหูละเท่าเลย
เอาเด้อเอาเด้อละ
เสี่ยงดวงกันไปก็บ่ได้เล่นหลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะบางเทื่อ
แล้วละ ชื่อกระยาได้หลายที่ชื่อเงิน
โชคหมานเฮาเนาะพอได้
มาบัดถึกแล้วผัดนี่
เอ้า
โอ้
ครบอีกบาทนี่
พอได้อะนะพี่น้องเอ้ยคำว่าบ่โชคหมานก็แล้วไปเนาะ
มันกระเบื้อมันหูละสองพันเป็นสี่พันเลย
อืม
เออเอาใช่น้องเราว่าเราไปจดเอออันอันเลขกดเอา
เด็กไอ้ก็เลยกดนี่นะ
อันนี้นี่คือเลขอันถูกต้องตามกฎหมายได้พี่น้อง
อืม
แม่
เลขรัฐบาลเนาะ
แม่นแม่นแม่น นี่
อืม
อันเครื่องน้อยๆนี่เด้
แม่ ขึ้นอยู่ใส่ก็ได้
<laughs> ว่าแต่กดปึ๊บๆแล้วขึ้นเงินอยู่ไสกันละ
ขึ้นขึ้นเอาบ่ได้แต่เทิงกุกไม้พี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ผมบ่จักหม้องเอาก็สิมาหาน้องเพิ่นนี่แหละก่อนให้เพิ่น
นี่เฮือนเนาะกับว่านี่นี่ใกล้ๆนี่แหละว่า
อืมมันได้เห็นมันหลัง
อืม คันบ่จักก็บ่ยากดอกเนาะ
เอาอยู่ในพุ่นบ่
ทางน้องเพิ่น
ไปบัดนี้เฮาถือไอ้เลขนะ
เฮ้ยเฮาจะได้ชื่ออยู่กะ
เนาะ เอ้า
เอาสิชื่อซูมอีกได้นี่
เออเพิ่นยังบ่ทันนั่นอยู่ใด
ยังบ่ได้ชื่ออยู่ อ๋อชื่อแล้วสองตัวสิ
บ่
คนคนสิมายังบ่ได้ชื่ออยู่
ชื่อซูมอีก
นี่นะเฮาเบิ่งให้แล้วก็
<laughs> คักแน่อีหลี
เลขหกตัวแล้วบาดนี้
ฮะ
<laughs>
เออจึงเฮาอาจอยู่คนอาจสิก็อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนมันโคกไปเอาว่าคนโคกซะคือ
คน
เอา
มันใกล้กันอยู่บ่
อยู่เขตเซโนว่าซั่นซะ
เออ
เอาเอา
ว่าเพิ่นคู่เพิ่นบ่จักได
เนาะ
เอาให้เราก่อนก็ได้
เซโน ต้องหลักๆก่อนเซโน
ให้แม่เราก่อน
อืม
อ่า
ฟองละสองพันกันนะครับ
อยู่เขตเซโน
แต่มันแม่นกะโอ้ย ทานข้าวน้อยๆเฮือนกกหมากลำไยหั่นนะเลยเนาะ
แน่นเนาะ
อืม
อืมชื่อจังได๋ล่ะบักล่ะ
บอกเพิ่นแม่ชื่อเท้าเพิ่น
ชื่อจังได๋ล่ะ
เท้าเพิ่นเจ้า บอกเพิ่นนะ
บ่สิตั้งชื่อให้เด้อคันว่าออกเลขกลมเท่ากบน้อย
อืม
อืม
<laughs> อันเด
เอา
้
เฮงเฮง
บ่สิ
เอ่อ
เอ
ซุ่ม
อช่างเว้าเลขเว้าหวยใช่เนาะ
ซุ่มเลขท้าย
มันเคยเว้าบ่แม่
เลย
โอ้จะพ้นแล้วฉัน
ซุ่ม
เคยแล้วกระทือกระทือ
ซุ่มเลขท้ายเด้อ
อ่าเคย
เอ อ
เคยกระทืบครับอ่ะ
หก หนึ่งเจ็ดเลขท้าย
ตอนบาง
หนึ่งเจ็ด
โดยซุ่มเลขหกตัวเด้อ
เด็กเต้า คือเด็กกบก็คือเล็กกระเบื้องก็คือตลาด
อืม หกตัวเลย
นี่
เลยได้
ถูกยังอ่ะ
เลข
การเก่านะเฒ่า
เออหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งยางหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งยาง
มันได้แต่อันสิบเจ็ดนะ มันมีสามารถสี่อัน
เอาว่าซุ่มเลขหกตัวบ่ได้บ่
มันเป็นน้ำ พวกตัวแต่มันได้แบบมันน้ำซัดนี่
จะบอกได้เจ้าพอดีชิมอีก
นี่ยังอีกละ
แต่มันมันมีสามารถอันผิง
อ๋อ
นี่
แบบ
นางน้อยแล้วก็ได้กบบ่
สามตัวลงเข้าไปอีได้
เออสองคนเลยเนาะ
มันเป็นน้ำใช่
เออบ่ได้เนาะหาหน้าซะ
แบบไรก็จะว่าน่ะ
ซุ่มเลขท้ายเด้
เด็กซุ่มเด็กท้ายตัวเดียวเขาเลาะ
แม่น เลขท้ายมันเลขท้ายมันสามตัวน่ะหนึ่งหกเจ็ดก็จะได้แต่ทางหน้าให้เราซุ่มให้
อ๋อ เออเราต้องกดท้ายมันสามจักตัวก็
ได้บ่เนาะ สามตัว
เฮาเฮากดท้ายสามตัวแต่ทางหน้าน่ะมันให้ซุ่มให้เนาะ
หนึ่ง หนึ่ง หกหก หกเออหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เรียกว่าได้อีกได้แต่ว่าน้องเพิ่นยันยันเราเออ
ลองเฮ็ดลองเฮ็ดเป็นบ่เนาะลองเบิ่งดู
มันไม่ได้เลยเขาก็แบบ
มัน
เออ
ได้สองตัว
มันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้
ยันยันแต่ ยันแต่
มันคนละสาขาไม่คือกัน
<laughs> เออมันอิงตามเครื่องบ่จักเนาะ
แดงหาเนาะ
แม่นแล้ว
คนละบริษัท
อ่า โอ้โดยโดยโดย
บริษัทนี้เขาจะไปขึ้นเงินอยู่ไสเฮ้ย
เจ้าก็เจ้าก็เอา
สองตัว
สองตัวเออ
ตามห้านค้ำห้านหยังก็ขึ้นได้ที่น้องนะ
สามตัวเจ้าก็เอาสามตัวได้อยู่เอาแต่สามตัวหัน
อ่ามันน่าแจ้งนะ
อ่า เจ้าเอาแต่สามตัว
อืม
อืมอืมอืม
อืม
มันน่าแจ้งเพิ่น
เอาไหม เอาตัว
เอ้าหรือว่าอยากได้หกตัวบ่จ้ะ
เก็บมันหลังคาเฮ็ดบ่สุ
ว่าจะได้หกตัว
ว่านนี่เพิ่นน่ะ
ว้าวจ้ะยอมคือกันได้ก่อยกัน <laughs> เออ
เอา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 สองตัวก็ได้น้องซุ่ม
ชุม
ไป
อันนี้สิบเจ็ดนะ
ชุมที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เอ
ฟัง
ฟองสองพันแล้วก็
า ถ้า
นี่เด้อแล้วก็
ชี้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 
อะอะไรได้เป็น
แล้วก็ สามเจ็ด
สัก
เด้อสามเจ็ดหกตัวคือกัน
<laughs> ลงทางเลยบัดนี้
เดี๋ยวมุมชั่วโมงเขานี่
โอ้สี่พิษเลย
<laughs> ลงทาง
แล้วก็สามเจ็ด
โอ้ยคักเด้ดี
ฟังเท่าไหร่
สองพันคือกัน
มีแล้วคนที่ถึงเนี่ย
มีมีเลย
ไป
มีแล้ว
พอไหมออกชื่อไหม
อะไร
ไป
อันนี้
นอกบัน
ถือแน่นอน
ไปไป
ถือน้ำกันมาทุกคนเลย
เอ้าชื่อเกิดเนาะ
สี่
อืม
เออ
สี่สิบ
ถือน้ำกันมาเลยโชคหมานน้ำกันเลย
อืม
อืม
ข่อยเอาบ่คือหมู่ข่อยได้
อืม
อืมเมื่อสนี้เราบ่ซื้อได้ครบแล้วบ่ถือดอกคนนี้นะ
เฮ้ยว่าจะว่าซั่นนะ
ข่อยบ่ได้ซื้ออย่าเว้า
อ๋อเดี๋ยวบ่ซื้อได้ขอยก็บ่ได้ไปซะ
<laughs> เออ
เออเอาเลขงูดิ
เออ
เซ็งได้เซ็งได้
เดี๋ยวดอกหมู่คู่เอ้ยก็ซื้อก็นำกันแหละ
อืม
อืม
กันแหล้วเนาะ
อืมโดย
อ่าบ่ถือเราก็ดีใจนำ
โดยโดย โดยโดย
<laughs> แม่นล่ะว่ะ
โดยเนาะแม่นแล้วโดย
เออ
เบิ่งเลยเนาะ
อ่า
ขายเลขเปรียวช่ำแกมทาง
เออเนาะ
อ่าอยู่ทางสวรรค์มีข่าวได้ฮุบแอมโตะจับมาโทรศัพท์ไม่ค่าแลนเลย
คะออกมาขายนี่จนถ้าเบิดเวลาแม่นบ่น้องเบิดเวลา
อ่าประมาณห้าสิบนาที
ตรงนี้
อ๋
หรือว่าสี่สิบไป
บริการเด้อ
อ
เข้าแล้ว
โดย
อ๋อมันก็มีกำหนดเนาะเพราะว่าอยู่โดน
อืมๆ อืมๆ
บ่อันทำบริการบ่ซะมายืนเฝ้า
โดนอะไรก็บ่ได้
เรื่องเอา
บริการ
แบบน้องมาเฝ้าหรือว่าแม่มาเฝ้าอะไร
อืม
เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้อยู่นะ
ว่ามีมีบริเวณว่าอยู่ก็ยังอยู่สวรรค์มีอีหลี
บ่ มีบ่
แม่นเห็นข่าวอยู่เลย
เอ้าเอออ่าจับโทรศัพท์เลย
เออ
แล่นไปเลยทีได้มายืนซื้อเลขอีได้เจ้าบ่จักข้อยข้อยบ่จักเจ้าน้อง
เจ้าเอาโทรศัพท์เรานี้
ว่าแบบคนแปลกหน้าแต่แบบเขาอัดหน้าเด้
อือ เออ
อ่า
คือสิ
เออ
ไปใส่หมวกกันน็อกสิบ่เนาะ
น้องเพิ่น น้องเพิ่นปะไว้ซี่นะจับ
แม่น
อ่า
สุดดำ
แล่นเลย
มันก็ต้องเราก็ต้องเบิ่งลักษณะเขาก่อนเนาะเราก็ต้องเบิ่งลักษณะเขาเจ้าก่อน
บางเทื่อก็เฮ็ดแบบเฮ็ด บางเทื่อก็เฮ็ดแบบคือมาซื้อเลขสิเนาะ
อ่า
อ่าว่าก็เฮ็ด
แม่น
อืม
จับโทรศัพท์ก็แล่นเลยสิมันก็มีเนาะ
แต่ให้จดอยู่กับเพิ่นๆอยู่กับจับปืนไปก็แล้วแหละ
อืม
ขึ้นรถไปเลยติ
อืม
ไปเด้
<laughs> ไปสาวกันไปไป
เอาอยากชื่อเลขนะ
รถเลยนะเอออ่าขอบใจหลาย
เออโอเคโอเคน้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อเด้อเด้อกลับบ้านเด้อวันนี้เด้อโอ้ยอ่าบอกได้ไหมน่ะโชคมันเด้อเนาะ <laughs> เนาะ
อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube เด้อ
เออ เอาก่อนเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเอาหลายเลยเนาะโอ้ยอึ๊บอ่าอ่าไปไปก่อนบัดนี้พี่น้องเด้อเนาะ
ก็หลายจนลืมเบิ่งคลิปได้บ่ได้
เออ
สุนชี้เนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ทางเฮาจะขอจบคลิปก่อนเนาะกะบ่ติบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะลองเสี่ยงเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเพิ่นถูกรางวัลอัน
สิบหกตื้อบ่
สิบหกตื้อนะมันโดดใจขึ้นดิบัดนี้
แหน่ลองเบิ่งเนาะ
สามพันบาทตาน่ะสามพันเด้อ
ฮะ ห้าพันบ่
แต่เช้า
เอ
อ่าซื้อบัตรเต็มเงินได้สองบัตรนั่นสิกะ
อ โดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยจังใดก็อ่าติดตามเบิ่งเนาะก็มันก็แบบกับเปรียบเทียบกับแบบคือลอตเตอรี่เนาะเนาะว่าตาเนาะ
แม่แม่นแม่
อ่าแบบคือลอตเตอรี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ้านเฮามันอ่า อาทิตย์หนึ่งมีอยู่สามเทื่อบ่ มีสามเทื่อสินะ
แม่น
รางวัลสินะพี่น้องลองเสี่ยงโชครางวัลเบิ่งเนาะอ่าบางงวดก็บ่ได้ซื้อบางงวดก็ลองเบิ่งอ่าฮู้ละพันละลายไปเนาะก็บ่ได้ซื้อหนักปานใดดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดจังใดขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ